มวยไทยตีเข่าไปเจอหมัดขวาของกัมพูชาล้มลงไปนะครับดื้อๆจนต้องลุกมาเอาคืน จังหวะเตะตัดล่างล้มทั้งยืนนะครับกัมพูชาสวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชานะครับ เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับหรือว่าช่วงสงกรานต์ของประเทศไทย แต่ในกัมพูชาเขาเรียกว่า ชนำทำไมหรือว่าปีใหม่นะฮะ ยกที่1นะครับในกติกามวยกุนขแมร์5ยกนะครับชกกันนับในศึกรายการกรีดกุนขแมร์เบสไฟท์ ที่สนามมวยบายนสตึงเบนเจยนะครับที่ประเทศกัมพูชา มุมน้ำเงินนะครับจากประเทศไทยวัย 20 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอย่างแฟนฉัน TKT ยิมพบกับเจ้าถิ่นนะครับอย่างพิษมาเนตนะฮะอายุ 18 ปีเท่านั้นครับ ในสถิติบอกว่ามุมแดงนะครับเจ้าถิ่นนี่สูง 170 นะฮะ ในพิกัด 57 กิโลกรัม ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเปิดฉากขึ้นมาก็ไล่ตะบันใส่มวยไทยโอ้ยมีเข่าซ้าย ตีเข่าอีกทีหนึ่งไล่แขนโอ้ยกวดกันไปดอกนี้นะครับ นี่นะฮะไล่แขน วงใน ใส่เต็มระบบเลยนะครับยกที่หนึ่งไม่รีรอช้านะสำหรับนักชกเจ้าถิ่นคนนี้ ส่วนมวยไทยนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะวัย 20 ปี สถิตินะครับขึ้นโชว์ว่าสูง 168 นะครับซึ่งสั้นกว่า นักชกกัมพูชาอยู่ 2 เซนนะครับแต่ดูนะด้วยสายตานี่ยังไงมวยไทยก็ยังสูงกว่าอยู่นะครับ อย่างไรเราก็ยึดตามสถิติของสนามนั้นๆไปนะฮะ เนี่ยนะครับยกที่หนึ่งเดินเข้าหาเจอถีบตัดจังหวะไป พิษนะมาเน่น เป็นนะฮะนักชก ก็ใช้นับชื่อขึ้นต้นด้วยพิษนี่ก็เป็นชื่อของครูฝึกนะครับนี่นะครับเตะตัดล่าง นะของพิษมาเนต นะเป็นชื่อพิษนี่เป็นพิษสุพรรณนะครับเป็นครูฝึกโอ้โหเนี่ยครับจังหวะ เตะตัดล่างล้มทั้งยืนฮะสำหรับพิษมาเนตยกที่หนึ่งเจอมวยไทยโอ้โหจังหวะนี้นะครับมีสะดุ้งลื่นไปนิดนึงนะ เจอจิ้มหมัดซ้ายไปคืนหมัด 1-2 ลำตัวของพิษมาเนตตีเข่าจังหวะนี้ดุดันทีเดียวนะครับ ฟอร์มนี่ฮะวัย 18 ปีเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่า ห่างกันเท่าไหร่นะส่วนอายุ นี่นะครับฟอร์มสดทีเดียวนะครับ พิษมาเนต ยกที่หนึ่งนะครับส่วนมวยไทยก็ไม่ประมาทนะเป็นนักชกจาก นะแดนอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งอีสานใต้นี่ก็ ประกอบไปด้วยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะอาจจะมีร่วมๆไปถึงอุบลราชธานีด้วยนะบางส่วน ก็เป็นดินแดนที่มีชายแดนติดกับประเทศกัมพูชานะฮะ4จังหวัดที่กล่าวขึ้นมาโอ้โหนะครับเจอเตะ ตัดล่างนะครับ ของพิษมาเนตนี่นะครับเดินเตะเดินใส่นะฮะ ยกที่1เพราะว่าถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดแฟนๆไปชมค่อนข้างเยอะนะเวทีมวยก็เป็นมวยทรงหกเหลี่ยมนะ เหลี่ยมก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่เยอะเกินไปก็จะเป็นมวยนะเวทีกลมแล้วกัน อันนี้ก็ยังถือว่ายังมีเหลี่ยมอยู่ หมัดนำแล้วก็ตามด้วยแข้งหมดยกที่1ไปนะนี่นะครับกริดนะครับกุนขแมร์เบสไฟ ชกกันเมื่อ 13 เมษายนนะ 2568 ยกที่ 2 ขึ้นมาไม่รีรอช้านะ มวยกัมพูชานะโอ้ยเนี่ยนะครับเจอจับแล้วก็เตะตัดล่างดอกนี้ ล้มไปค่อนข้าง สลับกันไปนะยก1ยก2ก็มีให้เห็นบ้างนะครับ มวยถือว่าไม่มีกักนะฮะไปชก5ยก แต่ละยกนี่ก็ใส่กันเต็มระบบเลยนะฮะ ก็เป็นมวยที่ ถือว่าอายุไม่ห่างกันครับส่วนสถิติการชกนี่นะครับ มวยไทยนี่ชกมาแล้ว53ไฟต์ชนะ39แพ้13นะครับชนะน็อก9ไฟต์ก็50ไฟต์นะครับรวมๆในวัย20ปี ของแฟนฉัน TKT ยิม นักชกจากบุรีรัมย์มุมน้ำเงิน นี่นะครับส่วนมุมแดงครับเจ้าถิ่นโอ้ยเจอกระทุ้งเข่าไปดอกนี้นะครับ ว่ายังไงนี่นะครับไล่แขนแทงเข่า วงในกันไปครับนี่นะครับกรรมการสั่งให้หยุดนะครับ สั่งให้แยกสั่งให้หยุดไม่มีใครฟังกรรมการ นี่นะครับก็ dead air กันทั้งสนามนะฮะกรรมการก็สั่งให้ เข้ามุมนะฮะแล้วก็ ลงไปถามกรรมการด้านล่าง ทุกคนงงกันหมดนะฮะกรรมการบนเวทีเหมือนอารมณ์ประมาณว่าสั่งให้หยุดสั่งให้แยกแล้วก็ไม่มีใครหยุดไม่มีใครแยก แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เรียกมาเตือนนะครับให้ฟังกรรมการ แล้วก็ให้สัญญาณชกต่อนะครับ ก็โดยหลังนะครับก็ เป็นการสั่งเป็นภาษากัมพูชานะครับชบชบคือหยุดหยุดนะฮะ แต่นักมวยก็ต่อยกันไปโอ้โหจังหวะนี้นะครับเจอหมัดนะฮะ ลื่นไปนะครับยังฟื้น ยังไม่ถือว่าล้มนะครับกรรมการก็ไม่นับนะฮะ นี่นะครับโดนไปหนึ่งหมัดนะครับสำหรับ แฟนฉันมวยไทยนะครับกางเกงสีน้ำเงินเจอเจ้าถิ่นอย่างพิษมาเน่น โชว์ฟอร์มสดเลยนะครับพลังหมัดอันรุนแรงนี่นะครับสับขวาอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับสงครามเข่ามาแล้วไล่แขนแทงเข่าวงในกอดกันไปดอกนี้กรรมการต้องแยกนะ ก่อนหน้านั้นนะครับแยกแต่เสียงนะฮะมือไม่ไปสำหรับกรรมการก็ต้องใช้มือการดึงแยกมา เนี่ยนะครับสั่งไปแล้วนะครับเสียบอีกทีหนึ่ง โหนี่นะครับโดนเป็นพายุเข่าเลยนะครับตอนนี้มวยไทยก็มีโต้ไปบ้างแต่นะครับมาเป็นชุดเลยนะสำหรับพิษมาเน่น เพลงเข่านี่ เก๋าทีเดียวครับโอ้ยวางหมัดแล้วก็ตามด้วยตัดล่างจังหวะนี้ยังไม่ถือว่าโดนเป้าเท่าไหร่ยังไม่เข้านี่นะครับเสียบการไป นี่นะครับไปเข่าไป ตีอีกทีหนึ่ง ตีสวนมานะครับแฟนฉันแล้วก็หมดยกที่2โอ้ยถือว่าทำได้ดีนะทั้งสองคนเลยนะครับยกที่2ดุเดือดกันนะครับ เป็นสงครามเข่ามาชมกันชกในยกที่3กันต่อครับมวยคู่นี้ชกกัน5ยกเปิดฉากขึ้นมานักชกเจ้าถิ่นกางเกงสีแดง นี่นะครับกอดเลยนะครับรัดมวยไทยนี่นะครับตีกันไป แล้วก็พลิกเหลี่ยมเจอเข่าซ้ายโอ้ยเข่าขวามาคืนตีเข่าซ้ายนี่นะครับไม่มีใครยอมใครนะครับวงในหนีบได้นะครับจังหวะนี้ พิษมาเนตหนีบอยู่เลยนะฮะ ดูนะครับว่าจะแก้เกมกันอย่างไรฮะ มวยเข่ากับมวยแข้ง นี่นะครับหนีบได้อีกครั้งหนึ่งตีเข่าซ้ายสวนเข่า ซ้ายไปอีกทีหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็จังหวะนี้เสียบเข่าไป ตีเข่าขวาตีอีกทีหนึ่งหูยมาเป็นชุดครับพลิกเหลี่ยมได้เจอสับดอกนี้นะ มาแล้วนะครับเจอหนีบอยู่หมัดเลยนะครับสำหรับพิษ มาเนตหนีบอยู่เลยฮะจังหวะนี้มีการต้องแยกก่อนนะ พายุเข่ามารัวๆวางแข้งซ้ายไปเจอเตะตัดล่างยังแข็งอยู่เสียบเข่าขวาโอ้โห แต่ละดอกนะครับของพิษมาเนตนี่นะครับถอยร่นวนเข้ามุมดอกนี้นะครับมีอ่อนนะมีอ่อนให้เห็น ไม่หลุดเลยนะครับเจอหนีบกดได้คืนนะครับแฟนฉันแล้วก็เสียบเข่าชนกันเสียบอีกทีหนึ่งนี่นะครับโอ้โหเพลงเข่ามาเป็นพายุนะครับแฟนๆถูกใจกันเลยนะครับเสียงเชียร์มาเต็มนะ นี่นะครับมวยสดทั้งคู่นะครับ18 กับ 20 ปี ส่วนเจ้าถิ่นกางเกงสีแดงนะครับอายุ 18 นี่พิษมาเนตชกมาแล้วนะครับนี่นะครับร่วงลงไป 29 ไฟท์ชนะ 23 ถือว่าสถิติไม่ธรรมดานะครับ นี่นะโอ้โหเจอหมัดซ้ายอัปคัตหน้าสะบัดไปทีแล้วก็ล้มไปอีกครั้งหนึ่งพิษมาเนตกรรมการให้สัญญาณชกต่อ ดุเดือดมาแล้วนะครับ นี่นะครับไม่มีใครยอมใคร หมัดไป ตอนนี้นะนี่นะครับหมัดแรกกับแข้ง วางแข้งซ้ายยังติดแขนอยู่แฟนฉันหรือขวัญเอก เตะหลุดไปนะ TKT จากประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์โอ้โหเจอหมัดขวานะครับหน้าสะบัดทีเดียว จังหวะนี้ว่ายังไงวางแข้งซ้ายไปอีกทีหนึ่ง นี่นะครับโอ้ยกที่3นี่นะแลกกันเดือดทีเดียวเลยนะครับวางแข้งขวาพิษมาเน่น ส่วนแฟนฉันก็ยังดูชั้นดูเชิงอยู่นะครับตอนนี้โดนไปหลายดอกแล้วก็ล้มไปนะครับจังหวะนี้พิษมาเน่น หลังจากโชว์นะครับ ใช้พลังค่อนข้างเยอะนะครับในต้นยกที่3ของมวยเจ้าถิ่นมุมสีแดง มุมแดงนะครับนี่นะครับเข่าโอ้ยเข่าซ้ายเข่าขวาแลกกันไปยัน แล้วก็เจอเข่าซ้ายเจอหมัดดอกนี้โอ้โหนี่นะครับ แฟนฉันนะครับเจอหมัดขวาไปที่ นะฮะ หัวนะครับ นับเลยนะ ไปโดนจุดหม่องฟังลำนะฮะ โอ้โหฟื้นขึ้นมา นี่นะครับได้ไปหนึ่งนับอุ่นใจแล้วนะครับแล้วก็หมดยกพอดีนะครั้งมาดังช่วยไว้ทัน นะครับสำหรับมวยไทย ยกที่4นะครับความมันนะจะบังเกิดในยกนี้มาดูนะครับมวยแดงนะฮะมุมแดงจากกัมพูชาเจ้าถิ่นพิษมาเนตรวัย18 ปีเจอกับมวยไทย วัย20จากบุรีรัมย์ นี่นะครับ มาแล้วก็ แลกกันไปนะครับในยกนี้ยกที่4นี่นะครับเป็นมวยที่ เล่นเพลงเข่ากันได้ดีทีเดียวนะฮะ ทั้ง3ยกที่ผ่านมายกที่4วางแข้งนี่นะครับหมัด อาวุธครบเครื่องนะครับยกเว้นศอกนะฮะยังไม่เห็นเพราะว่ากติกานี้ออกได้โอ้แล้วก็จังหวะนี้นะครับวางไปที่ชายโครงนะครับด้านขวาของพิษมาเนตรนอนกลิ้งนอนหงายแล้วก็คายฟันยางนะครับโอ้โหสายหัวไปมาไปมานะครับ กรรมการเห็นอาการขนาดนี้นะครับก็ยังนับอยู่นะ กรรมการก็ <laughs> แล้วก็นี่นะครับยุติการชกครับพี่เลี้ยงขึ้นมานะ ดูอาการนะท่าหนักขนาดนี้นะก็ต้อง อยู่ให้จบเกมนะครับ นี่นะพี่เลี้ยงก็ไป รีบไปดูอาการครับ ซี่โครงด้านขวานะครับเจอแข้งไป นี่ครับภาพช้านะครับ วางแข้งซ้ายสูงไปก่อนนะครับถือว่ายังไม่โดนแล้วก็จังหวะนี้นะครับไม่นะครับโอ้ย ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับแข้งซ้ายของมวยไทยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาสวัสดีครับ